Yes ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Jacky Figure Z นะก่อนรับชมคลิปนี้ขอพลังให้เราด้วยนะด้วยการกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเอาละขอให้สนุกกับการดูรายการ Jacky Figure Z นะขอบใจมากทุกคน Jacky Figure Z สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับนี่ Super Vegito นะครับงาน collab กับเกม Dragon Ball Legends กันอีกแล้วนะ ก็มาดูกล่องกันก่อนนะด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นโลโก้เกมนะแล้วก็มีสติกเกอร์แมวทอง อันนี้ด้านหน้าดูไปแล้วก็เป็นตัว figure นี่ด้านข้างก็เป็นการ์ดนะครับที่บอกว่า figure ตัวนี้มาจากการ์ดใบไหนนะการ์ดแม่งอย่างสวย อันนี้ด้านหลังนะครับเป็นตัว figure เหมือนกันนะแต่แบบ close up เข้าไปหน่อย อันนี้ก็ด้านข้างนะ ด้านล่างก็เป็นประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าตัว figure เป็นยังไงนะ ครับผมเมื่อแกะออกจากกล่องนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็จะมีเป็นเสาอันอย่างนี้นะ แล้วก็ฐานครับจากนั้นก็ตัว figure ท่อนบนกับท่อนล่างมาอย่างนี้นะ มาดูส่วนฐานกับเสากันก่อนก็จะให้มาแบบเป็นวงรีอย่างนี้นะแล้วก็เป็นเสาอย่างนี้จะเป็นเนื้อแบบพลาสติกแบบสีด้านๆนะครับนี่ส่วนตัวผมชอบอย่างนี้นะแต่ว่ามันจะเป็นรอยได้ง่ายหน่อยแต่ว่ามันสวยดีครับก็ประกอบ ตามรูอย่างนี้นะนี่เสียบง่ายๆเราจะตั้งไว้ก่อน ก็ตัว figure ครับก็ประกอบกันเลยง่ายๆ ท่อนล่างท่อนบนอย่างนี้ เรียบร้อย ก็มาดูรายละเอียดของตัว figure นะครับนี่ก็จะมาในท่ายืนอย่างนี้นะก็ถ้าในการ์ตูนก็เป็นตอนที่เบจิโต้มันสู้กับจอห์นมาบูครับก็เป็นท่าเขาเรียกนะ Spirit Sword เหรอเป็นมือดาบครับจะปล่อยมาจากมือนี้นะ มาดูกัน นี่ในส่วนของการปั้นหน้าก็สวยอยู่นะสวยเลยล่ะนี่ยิ้มแบบเยาะเย้ยนะครับสีผมก็เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็จะไฮไลท์สีส้มอ่อนๆหน่อยๆนะตรงโคนผมแล้วก็ใส่เป็นเหลือบประกายมุกมานะครับ อย่างนี้ตุ้มหูก็ลงสีทองมานะครับนี่ ทำเหมือนแบบว่าปลิวตามลมนะไม่ได้แบบว่าห้อยเฉยๆนี่ดูการปั้นหน้าก็จะมีเป็นรอยขีดๆนะของใบหน้านี่หน้าคมสวยดีครับแล้วก็การปั้นส่วนอื่น นี่ปั้นมือสวยเลยนี่แขนอะไรก็จะมีไฮไลท์ตามกล้ามเนื้อนะครับแต่ส่วนถุงมือนี่จะไม่มีไฮไลท์นะ นี่สีของเสื้อก็จะเป็นสีน้ำเงินอมม่วงนะครับด้านหน้าก็จะไฮไลท์สีเข้มมาหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ถอดแขนได้นะนี่ ส่วนผ้าคาดเอวตรงนี้ไม่มีไฮไลท์อะไรเลยนะครับ มาดูส่วนของกางเกงกันบ้างก็จะปั้นเป็นรอยยับนะครับ แบบนี้นะแล้วก็จะมีการไฮไลท์บ้างเฉพาะด้านหน้านะด้านหลังก็จะเป็นลงสีแบบเกลี้ยงๆอย่างนี้เลย รองเท้า ก็จะมีไฮไลท์ไม่มีสิ ไม่มีไฮไลท์เลยครับมีขีดๆของรอยการปั้นบ้างนะมีรองเท้ายับ ทำให้สวยเลยตัวนี้ ผมชอบนะตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรา เอาไปประกอบกับฐานดูนะครับก็จะมีรูตรงตูดนี่นะ แล้วก็เสียบเลยครับ ง่ายๆพอประกอบตัวฐานกับตัว figure ครับก็จะได้ประมาณนี้นะนี่ เป็น pose นี้เลย เรามาวัดความสูงของตัว figure กันนะครับ รวมฐานด้วยนะก็ตัวนี้อยู่ที่27 เซนเลยทีเดียวก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถ้าเป็นตัวอย่างเดียวก็จะประมาณถึงปลายผมนะ25 เซนหน่อยๆก็ถือว่าเป็นสเกลที่กำลังดีนะครับหมุนโชว์แบบ360องศากันเลย นี่ แจมครับโดยส่วนตัวคิดว่าตัวนี้ปั้นออกมาได้โอเคแล้วนะสวยเลยแหละถ้าพอเป็น figure แต่พอมาเทียบกับการ์ดนะครับเนี่ยผมว่าการ์ดมันสุดกว่านะรู้สึกได้ว่าการ์ดมันแบบสวยคมเท่กว่าถ้าปั้นเป็น fig ก็น่าจะแบบให้มันดูแบบโฉบเฉี่ยวกว่านี้นะน่าจะโอเคกว่านี้เลยตัวนี้เสียดายมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือตรงฐานกับเสามันนะครับก็คือด้วยความที่เสามันสูงใช่ไหมแล้วตัว figure มีน้ำหนักอยู่เนี่ยครับเวลาแบบเนี่ยมันจะงอกแงกหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราตั้งโชว์เฉยๆอ่ะมันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะลายที่ collab กับ Dragon Ball Legends นี่ออกมานี่สวยทุกตัวเลยนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่สวยเช่นกันก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าให้ดีก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โกคูกับเบจิต้าก็เป็นเบจิโต้สินะ และนี่ก็คือ super เบจิโต้